โอ้โหแม่ในขยันแต่เช้าเลยออกกำลังกาย ดีแล้วล่ะเส้นสายจะได้ยืด โอ้ ใครแนะนำแม่ออกกำลังแต่ละท่าแต่ละใครแนะนำแม่ เก่งจังเลย โอ้ดีแล้วล่ะกล้ามเนื้อจะได้แข็งแรง เส้นสายจะได้ยืด ดีแล้วเดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จก็ซ้อมเดินต่อ จะได้เตรียมตัวปีนี้จะได้ไปเมืองนอกกัน แต่คงต้องซื้อยูแชร์ช่วยแหละเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ทัวร์มันจับเวลาไง ทัวร์มันจับเวลาโอ้ ทำให้กล้ามเนื้อแขนดีขึ้นด้วยโอ้แม่นี่สุดยอดจริงๆน่ารักจังเลยเห็นป่ะ เยี่ยมจริงๆเนี่ย นี่มีหลายท่าด้วยโอ้กล้ามเนื้อหลัง
เวลามาที่ดีน้องแอน
ได้กล้ามเนื้อได้กล้ามเนื้อเอวด้วย
ไปรามาธิบดี
ยังไม่ลืมลามาอีกนะ
จะทำอะไรรามาเนี่ย
ต้องเงินเข้าบัญชีสิ
เข้าบัญชีอีกแล้วรวยจริงๆโอ้โห
แม่มีกี่พันล้านนี่
เนี่ย เดี๋ยวลูกสาวแต่งตัวสวยจะไปทำงานแต่เช้าแล้วแต่งตัว
ฮะ
มันเคย
วันอังคารมีประชุมด้วย
อ้าว โกรธถามว่ามีกี่พันล้านโกรธโกรธอีกแล้วโกรธทำไมเนี่ยฮะ
อ๋อ
ถามทำไมล่ะรู้อยู่
ก็จะรู้ได้ยังไงล่ะแม่รู้อยู่คนเดียวก็บอกแล้ว
รู้ อยู่คนเดียว
โอ้ยปวดหัว
รวยจริงๆอารามาธิบดี
แต่ 15 จังหวัดน่ะ
7อะไร15จังหวัด
จังหวัด10 ล้าน
โอ้โหวัน10 ล้านรวยจริงออกอากาศได้กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อเอวด้วยเนี่ยดีแล้วล่ะ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เพราะเราไปทัวร์มันจับเวลาเที่ยวไง ต้องใช้วีลแชร์แน่แต่ถ้าเดินเร่งมากไม่มีที่พัก ที่นั่งแม่จะเดี๋ยวจะเหนื่อยเป็นลมต้องวีลแชร์ช่วย ดีไหมล่ะวีลแชร์เขาต้องซื้อนะพาแม่ไปข้างนอกนะ ถ้าสัก300 เมตรก็ไม่ต้องใช้ ถ้าไกลไปเนี่ยก็ใช้หน่อยเพราะให้เวลา40 นาทีเงี้ยแป๊บเดียวเองแหละ
ถามได้ทุกวันถามได้ทุกครั้ง บอกคนเดี๋ยวก็ถามแม่อยู่นั่นเนี่ยเดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
มันไม่จริงอะก็ไม่
แม่
ไม่จริงได้ไง
ถามทำไมล่ะ
ลงผิดอีกอะ
ก็แม่หลงผิดอ่ะแม่ไม่
ถ้ากูไปได้กูไปแล้ว
เอ้า
ลงก็เงินได้แล้วเมื่อกี้ให้แม่นับไปแม่มีต้องเยอะแยะต้องหลายหมื่นนั่นเงินลาวเขาฝากมาให้รามาธิบดีอะ นั่นเงินรามาธิบดีไม่ใช่อ่ะ
เขาก็คิดว่าใช่จริงๆหรอก ยิ่งไปบอกอะไรเขาที่ไม่จริงอีก
แล้วไม่เขาก็ได้เลิกพูดสักที
มีทางอะพอหมดเรื่องนี้ก็มีเรื่องอื่น
เรื่องใหม่หลายเรื่องอีกโอ้โหแม่นี่สุดยอดจริงๆไม่เลิกไม่ลา เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นท่า อันนี้เขาเรียกท่าอะไรแม่ท่านี้นี่ก็ได้กล้ามเนื้อเข่า ได้กล้ามเนื้อ ขา ตัวไม่อ่อนนี่เดี๋ยวก็ต้องเดินด้วย นี่ได้กล้ามเนื้ออะไร
ทำไปแล้ว
ฮะอีกก็
ไม่ทำไปแล้ว
เดี๋ยวมันกินนมก่อนเขาต้องกินนมก่อนไป อันนี้ได้กล้ามเนื้อได้กล้ามเนื้อเข่า ไม่เรียกท่าอะไรเนี่ยแม่ใครนี่ใครแนะนำแม่
ดูโทรทัศน์
ดูโทรทัศน์ แต่ถ้าเวียนหัวหน้ามืดต้องหยุดเลยนะแม่นะ ถ้าเห็นมีการเวียนหัวหน้ามืดต้องหยุดเลยนะ ปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ป๋าเห็นป๋าอิจฉาเลยเนี่ยทำได้ขนาดเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย อ๋อดูโทรทัศน์เนี่ยได้ข้อเท้าได้เข่า ได้กล้ามเนื้อหลัง ได้ทุกส่วน เมื่อกี้แม่ก้มโอ้โหได้กล้ามเนื้อหลังอ่ะนะ แขนได้ขาได้ น่องก็ได้น่องมันตึงไงพี่ยังทำไม่ได้เลยแม่
แม่เขาทำทุกวันเขาก็ทำได้
ตัวอ่อนไงอันนี้จบแล้วใช่ไหม
ไม่ทำแม่ออกกำลังกายใช่ไหมล่ะ
อ๋อก็ทลาเดินทั้งวันไงเราเดินป่ะ
ไม่ใช่มันคนละส่วนอันนี้มันคือยืดเส้น
อ่ะ
ทำไมไม่ออกกำลังกายนะมั่งชลา
ก็เดินนะก็เดินไงออกกำลังกาย
ไม่เกี่ยวเดินก็เดินดิออกกำลังกายนั่งดิ
ยืดเส้นยืดสาย
เออ เออ
ไม่ออกกำลังกายเลย
ถ้าเราไม่ก้มเขาเส้นหลังมันก็ยึด
ก่อนเพื่อนนี่มาจะออกไม่เห็นออกอ่ะ
อ๋อโอ้โหซื้อมาละ ยอกหลังเป็นเดือนต้องเลิกเลยอ่ะ ต้องยอกแทนจะดีเป็นเกือบเดือนที่ยอกหลังป่วยทั้งเดือนเลยโอ้โหตายแล้วต้องหยุดเลยอ่ะพอหยุดปั๊บหายทันทีอ่ะ นมอร่อยปะ มันเป็นอะไรนะ อี
ก็หมามันกัดมันก็ยอกเซ่
โนมูนอะไรทักอย่าง เอาอีกแล้ว
กินไม่หมดวางไว้กลับมากินต่อได้ปะ
กินให้หมดเลยแค่นั้นน่ะจะมันรสชาติก็เปลี่ยนแล้วเดี๋ยว
มันร้อน
ค่อยๆจิบ
7 โมงจะครึ่งแล้วมีประชุม9 โมง
มาแม่มีไปรถอะไรเนี่ย รถเมล์ไปทางไหนรถตู้
มีรถอะไรก็ขึ้นน่ะเจออะไรก็ขึ้นน่ะไม่ได้
ไม่ได้ไปแท็กซี่ใช่ไหม เรามีเงินเก็บเยอะๆ
นะ
แม่กินอร่อยนะแม่ ไม่ได้หาซื้อง่ายๆถ้าเดินขาลากเลยวันนั้นนะ 3-4 ห้างต้องกลับไปโรงพยาบาลจุฬาใหม่ งงเลยอ่ะ แม็กคงแม็กโคบิ๊กซงบิ๊กซีโลตัสไม่มีอ้าวแหมซ้อมเดินแต่เช้าจะช้าดิถ้าลาถอยหลังไม่ทันแม่ช้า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 เดี๋ยวเรา เดินช้าช้าแหม ขยันแต่เช้าเลยดีแล้วกล้าฝึกฝึกฝึกเดี๋ยวจะพาไปเวียดนามด้วย นอนบานาน่าฮิลสักหนึ่งคืน ถอยหลังไม่ทันเร็วจังโอ้โห โอ้โห ขยันหน้าเด้อ ดีเดินหลายรอบจะได้แข็งแรง เดินหน้ากระเช้า8 กิโลอ๋ออ่ะแค่นี้ก่อน
ทุกครั้งที่ใช้จ่ายเท่ากับคุณได้ให้ศิริราช บัตรเครดิตวีซ่าแพลตินัมศิริราชธนาคารกรุงเทพ บัตร First Smart TPN Rapid ศิริราช สุดยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร ธนาคารร่วมบริจาคให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล พลังการให้อยู่ในมือคุณสมัคร